สวัสดีจ้า ผักหวานซื้อดอกจ้าบ่แม่นมาแต่สวน อยู่สวนทันได้เกิดจ้า เอ้ยบ่แม่นทันได้เกิดทันได้ป่ง มื้อนี้ละสิแกงใส่เห็ดบดจ้า เห็ดบดหรือเห็ดกระด้าง นี่จ้า เข้ากันเด้อจ้าเนี่ยเห็ดเห็ดบดกับผักหวาน ฝากพี่น้องเลยเด้อจ้า ฝากพี่น้องกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์รัดนำเลยเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง ล้างผักหวานก่อนจ้า กับเห็ดบดกับผักอีตู เห็ดบดที่เราล้างแล้วจ้าพี่น้อง เราก็นำมาฉีกจ้า เป็นตอนน้อยๆ เพราะว่ามันหยาบจ้า มันค่อยกินง่าย เห็ดบดหรือเห็ดกระด้างจ้าพี่น้อง อันเดียวกันนั่นล่ะ เอาไปซุปก็ได้จ้า เมนูซุป เอ่อ รัดก็เฮ็ดให้เบิ่งในคลิปเด้อจ้าพี่น้องในช่อง วิธีซุปเห็ดกระด้าง เห็ดอันนี้มันสิแซ่บจ้า มันสิเหนียว ใครบ่เคยกินก็ลองไปซื้อมากินเบิ่งเด้อจ้า เอามาแกงใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดง เห็ดอันนี้ล่ะจ้า เห็ดหลายๆนี่ เวลาแกงมันยุบเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้เราซื้อมาห้าสิบบาท ผักหวานก็ห้าสิบบาท กับข้าวคาบนี้ร้อยเดียวจ้า กินบ่เบิดดอกจ้า ไปแจกอันร้านข้างๆ สู่เขาเจ้ากินนำแหน่ ตำพริกกับหอมแดงจ้า หอมแดงกับพริกพี่น้องก็ไปล้างก่อนเด้อจ้า บางเทื่อมันมีอั่น ราจ้าพี่น้อง ส่วนมากหอมแดง ตำหยาบๆก็พอจ้า แล้วสิปรุงรสใส่ถ้วยก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ก็คือพริกที่เราตำจ้ากับหอมแดง แล้วก็เติมน้ำล้างครก ตามด้วยเกลือจ้า แล้วก็น้ำปลาร้าจ้า กะเอาจ้า อย่าฟ้าวใส่หลาย ถ้ามันจางเราค่อยเติมใหม่ก็ได้จ้ะพี่น้อง ชูรสจ้า แล้วก็รสดี ต่อไปก็เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟจ้า คะนอจักก้อนหนึ่งจ้ะพี่น้อง เพิ่มความนัว อันแกงเห็ดกับผักหวานธรรมดานี่เราใส่น้ำธรรมดาเด้อจ้า ถ้ามันมีหน่อไม้เราค่อยใส่ใส่น้ำย่านางจ้ะพี่น้อง อันนี้สูตรมาแต่โบราณโบราณแต่พ่อแต่แม่จ้า หรือถ้าผู้ใดมักความเข้มข้นของน้ำสิเอาน้ำย่านางมาแกงก็ได้เด้อจ้า ตามด้วยเครื่องปรุงที่เราปรุงใส่ในถ้วยไว้จ้า น้ำเดือดเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยจ้าพี่น้อง ชูรสถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่คือเก่าแล้วเด้อจ้า ใครอยากแซ่บอยากนัวก็ใส่ลงไปโลดจ้าพี่น้อง กินมาแต่พ่อแต่แม่เรา ย่ารัดอายุร้อยปีจ้า เพิ่นก็กินคือกัน อันนี้ก็พิจารณาเอาจ้าพี่น้อง ปรุงรสตามใจชอบเจ้าของจ้า มักน้ำตาล มักน้ำปลาก็ใส่ลงไป แต่ว่าส่วนมากแกงแล้วสิบ่ค่อยใส่น้ำปลาจ้า ใส่ปลาร้า เกลือ ชูรส รู้สึกว่ามันสินัวกว่าน้ำปลาจ้าพี่น้อง แกงเห็ดบ่ต้องใส่น้ำหลายจ้า ใส่น้ำโอะเจาะ น้ำเดือดเห็ดสุกจ้าพี่น้อง เราก็ซิมรสจ้า ซิมรสก่อนที่เติมผักหวานเด้อจ้า ผักหวานเราเติม รอใกล้สิสุกจ้า รอใกล้สิปรุงหม้อ มันค่อยบ่เปื่อย เพิ่มผงปรุงรสอีกจักหน่อยจ้าพี่น้อง มันหม้อใหญ่ ต้นทุนหนึ่งร้อยบาท กินอิ่มเบิดครอบครัวจ้าพี่น้อง แจกคนอื่นได้อีก เดี๋ยวรอเห็ดสุกอีกจักหน่อยก่อนจ้า เห็ดสุกแล้วก็ใส่ผักหวานลงไปเลยจ้าพี่น้อง ส่วนมากผักหวานที่ซื้ออยู่ตลาดเพิ่นสิใส่น้ำจ้า รัฐก็เลยบ่ค่อยมักซื้อปานใด คิดอยากอีหลีค่อยซื้อ เดี๋ยวรอกินผักหวานอยู่สวนจ้าพี่น้อง ผักหวานยุบแล้วจ้า เราก็ใส่ผักอีตู่เลยจ้า ผักอีตู่ยุบก็ปิดไฟจ้าพี่น้อง เรียบร้อยจ้า ถ้ามีไข่มดแดงคือสิแซ่บเนาะจ้า ไข่มดแดงบ่ทันได้มีขายจ้าพี่น้อง ของกินบ่อึดบ่อยากเด้อจ้าในเมืองขอนแก่น อยู่ตลาด มีขายทุกอย่าง เพิ่นหามาแต่อันนำบ้านนอกเพิ่นก็เอามาขายจ้า สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง สิเอาไปกินพุ่นละจ้าหม้องเฮ็ดงาน ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์รัฐนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำๆรวยๆสุขคนจ้า ขอบคุณที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมจ้า ขอบคุณทุก Subscribe จ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า ถ้ามีไข่มดแดงนี่สิแซ่บคักจ้าพี่น้อง ถ้ามีไข่มดแดงเราก็แค่เอาไข่มดแดงลงลงไปนำกัน แค่นี้แหละจ้า แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานใส่เห็ด ง่ายๆจ้าพี่น้อง อาหารอีสาน คลิปนี้ขอตัวแล้วจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า